ช่อง Kanalab สวัสดีครับ ตอนพวงหรีดแรกมีในสยาม ซึ่งหากจะกล่าวถึงเรื่องนี้ก็คงต้องกล่าวถึงนายพลโทเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์หรือนามเดิมคือโตบุญนาค เป็นบุตรของเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์หรือวรบุญนาค กับท่านผู้หญิงอ่วมสุรวงศ์ไวยวัฒน์ซึ่งนายพลโทเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์นั้นได้จบการศึกษาวิชาทหารปืนใหญ่มาจากประเทศอังกฤษ มีบุตรธิดารวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน เริ่มเข้ารับราชการครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นพระอมรวิสัยสรเดช เป็นผู้บังคับการกองทหารปืนใหญ่ เป็นผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยทหารบกเป็นราชองครักษ์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และได้รับโปรดเกล้าเลื่อนบรรดาศักดิ์ขึ้นเป็นพระยาศรีหราชเดโชชัย จนต่อมาได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และดำรงตำแหน่งสุดท้ายที่สมุหราชองครักษ์และด้วยเหตุที่นายพลโทเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์หรือโตบุญนาคนี้ เป็นผู้ที่ประกอบคุณูปการต่างๆอย่างมากมายให้แก่แผ่นดิน จนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่หนึ่ง และยังได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากต่างประเทศอีกด้วย ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ท่านได้ถึงแก่อสัญกรรมลงเมื่อมีสิริรวมอายุได้ ห้าสิบแปด ปี ในระหว่างการตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เพื่อประพาสเพชรบุรี และยังได้รับพระเมตตาอย่างสูงยิ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโกศไม้สิบสอง เพื่อให้ใช้ในงานพิธีคราวนั้นด้วย ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในวันทำบุญครบรอบปี ตรงกับวันที่ถึงแก่กรรมของนายพลโทเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์หรือโตบุญนาคนั้น มีหลักฐานปรากฏว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้พระราชทานพวงหรีด โดยมีคำจารึกว่าทรงระลึกถึงความจงรักภักดี และที่ได้เคยอยู่ด้วยกันเป็นนิจช้านาน โดยพวงหรีดนี้ถูกวางไว้ที่หน้าโกศศพของนายพลโทเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ และด้วยหลักฐานเรื่องราวครั้งนี้ จึงทำให้เกิดข้อสันนิษฐานที่ว่าการใช้พวงหรีดเพื่อแสดงถึงความโศกเศร้าอาลัยแก่ผู้จากไปนั้น ได้เกิดขึ้นครั้งแรกในงานของนายพลโทเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ ในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั่นเอง และสุดท้ายนี้หากคุณมีคำแนะนำติชมใดๆ หรือมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์อยากจะเผยแพร่แบ่งปัน หรืออยากจะรู้เรื่องอะไรในหน้าประวัติศาสตร์ของไทยเป็นพิเศษ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Kanalab กดกระดิ่งเตือนไว้จะไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ